สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ครับ ร้านคณินทรฟู้ดสาขาสุรินทร์ครับผมโดย CP ครับ มามาอัปเดตช่วงเวลาหนึ่งโมงเช้าของเราครับเนาะ ให้ดูบรรยากาศหน้าร้านด้านนอกครับ เราดูด้านในตั้งแต่เช้าแล้ว ร้านพวกเราครับรับร่วมกับร้านนี้เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับเราชนะคนละครึ่งเป๋าตังครับ อยู่ที่ร้านเราหมดครับเนาะ ให้ดูด้านนอกครับร้านของพวกเราเนี่ยฮะ แดงสะพรั่งไปเลยครับแล้วก็เนี่ยคณินทรฟู้ดครับเบอร์โทรพร้อมครับแล้วก็โดย CP ครับ ด้านบนก็จะมีป้ายติดไปนะครับเนาะ CP ทำมาให้เนาะเป็นของ อ่าขอบคุณ ซี พี เอฟ เนาะ บริษัท CP
แมวบนลงหนึ่งมา
นี่ฮะ ให้ดูด้านบนครับป้ายของเราโดย CP ฮะแล้วก็ มุมนี้ก็จะเป็นป้ายหน้าร้านครับ ร้านคณินทรฟู้ดครับสาขาสุรินทร์ ไม่ต้องหลบเจ๊จะก้มไปไหน
ไม่ต้องลบไม่ไม่ลบ
ไม่หลบไม่ลง
ไม่ลบไม่ลงมันลงไม่ได้
นี่ลูกค้าน่ารักครับมาทุกวันครับ
เอาบดโลครึ่งก็ได้ลูก
หมูบดโลครึ่งเมื่อกี้สั่งโลหนึ่งช้ากันเลยสั่งโลครึ่งเลยทีนี้
อยู่นานได้สองโลใช่ไหม
อยู่นานสองโลนี่ฮะลูกค้าผมน่ารักทุกคนครับ
ใช่คนนี้มีสักหน่อย
จ้า นี่ฮะ น่ารักมากครับลูกค้าเราใช้บริการทุกวันครับ ขายดีด้วยร้านนี้ครับบอกอู้น่ารักมากเลยโปรโมทขายดีด้วยร้านนี้เนาะขายดีครับเราบริการลูกค้าครับ ยิ้มแย้มแจ่มใสครับ วันไหนหน้าบูดก็ ไม่รู้จะว่า <laughs> ผมยิ้มตลอดการครับ ยิ้มตลอดเมียด่าก็ยังยิ้มเลยผมอ่ะ นี่ฮะร้านเราวันนี้มีกล้วยน้ำว้าครับเนาะแล้วให้ดูบรรยากาศในหัวกล้วยสุกมั่งไม่สุกมั่งครับ ลูกค้าบางท่านบอกว่าซื้อสามหวีไว้กินพรุ่งนี้อีกเนาะเมื่อรืนนี้เนาะ ให้ดูบรรยากาศหน้าร้านครับ พวกเราออกมาส่งถึงที่ครับไม่มีฮะ เซเว่นยังต้องเข้าไปซื้อข้างในฮะไม่มีบริการพวกเราฮะ เดินออกมาถึงฟุตบาทข้ามมาถึงถนนส่งหมดทุกอย่างครับ นี่ฮะลูกค้ามาอีกแล้วครับผม ขอขอรถซาเล้งออกมานี่พี่ตุ๊กเอามาตรงนี้ไหมเพราะว่าเขาจะไม่จอดตรงนี้กันเขาจะเดินขึ้นไม่ได้ เอาซาเล้งจอดตรงนี้ได้พี่ พวกเราก็ถ่ายให้ดูบรรยากาศด้านนอกบ้างครับเนาะ ไม่ว่ากันครับ ร้านเราอยู่กับตรงข้ามปศุสัตว์จังหวัดสุรินทร์เลยครับเนี่ย ให้มาดูด้านนี้ครับ นี่ครับ หน้าร้านของพวกเรา ต่อไปก็จะวางสินค้าครับอยากให้มีผักมีผลไม้มาครับเนาะมาคณินทรฟู้ดเราได้ทุกอย่างครับ ร้านเราก็จะทำให้ครบวงจรที่สุดครับเนี่ยคณินทรฟู้ดโดย CP ครับ มองไปด้านซ้ายก็จะเป็นร้านขายข้าวสารของเราครับ ร้านข้าวสารมีรำปลายข้าว มีหมดครับฝั่งนู้นครับมีไข่มีรำครับ ถือว่าพวกเราเนี่ย สารพัดขายทุกอย่างนะครับเนี่ย ให้เห็นหลายๆมุมครับผมเนาะ เดี๋ยวจะเข้าไปขายของแล้วครับ ลูกค้ากำลังเข้าครับ เอ้าป้าอ้วน ห่วย พี่เอาอะไร กิโลมา อ่าโอเคขอบคุณมากครับ นี่ครับ เฮียมาแล้วครับผม นี่ หมูบดสองโลครับเฮียว่าอย่างนั้นครับเฮีย โลถุงละสี่สิบบาทเป็นเครื่องในต้ม ของ CP เลย ต้มขายเลยใส่ถุงกำไรอยู่แล้ว
มันเป็นไข่ตรงนี้อ่ะ
ใช่ไหม
มันเออมันต้องมีหม้อเราต้องมีเตาไปที่ตลาด
อ๋อ
เข้าใจอยู่ครับว่ามัน
เข้าใจว่ากำไรอยู่ เอาคุยกับผมหรือคุยกับใครนะ <laughs> นี่ครับ น่าไหนด่าเมียแล้ว เมียไม่อยู่ก็กล้าด่าครับ นี่ครับบรรยากาศครับ เวลาหนึ่งโมงแล้วครับยังบรรยากาศยังดูอึมครึมเลยครับผมเนาะ นี่ฮะลูกค้าแล้วครับมาเยอะแยะเลยครับเนาะ ลูกค้าคอมเมนต์ว่า พวกเราขายดี ถือว่าขอบคุณมากๆเลยครับผม เนี่ยลูกค้าชื่นชอบครับกับการบริการของพวกเราครับเมื่อกี้ก็มีเสียงติชมจากลูกค้ามาว่า ร้านเราให้บริการดีเนาะ ลูกค้าเข้าเรื่อยๆครับร้านนี้เนาะร้านคณินทรฟู้ดครับตั้งแต่เราเปิดย้ายมาตรงการตรงนี้ก็ถือว่า ได้รับ การตอบรับจากลูกค้าดีขึ้นเรื่อยๆครับ พวกเราจะนำสินค้ามาจัดโปรครับเพื่อที่จะให้ ได้เลือกซื้อเลือก หาได้อย่าง สะดวกสบายครับแล้วก็ราคาถูกครับสินค้าอย่างดีครับเนาะ อ่ายิ้มแล้วครับเห็นกล้องไม่ได้ครับยิ้มครับ โปรยเสน่ห์ครับ ขอบคุณครับเฮีย โอ้โหนี่ฮะเฮียผมครับนี่ฮะผมนับถือท่านมากครับอยู่ด้วยกันมา ตั้งแต่ผมยังหนุ่มๆครับ <laughs> เฮียก็หน้าตาอย่างนี้ตั้งแต่นั้นตั้งแต่ไหนแต่มาครับหน้าตาเหมือนเดิมครับขอบคุณขอบคุณเฮียมากครับ มาใช้บริการร้านเราครับ เราก็ถ่าย YouTube ด้วยครับนำเสนอร้านเราด้วยครับร้านหมูไก่คณินทรฟู้ดครับแล้วก็ร้านสุรัตน์ค้าข้าวครับฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจครับ เราจะทำ YouTube ลงเรื่อยๆครับเนาะ ให้เพื่อนๆได้ชมครับ อัปเดตราคาสินค้าทุกๆวันครับวันนี้ยังเพิ่งเปิดตัวยังไม่ได้อัปเดตราคาสินค้าครับให้ดูสถานที่ครับของพวกเราเนาะ กับช่องใหม่ของพวกเราครับ หมูไก่ โดย CP ครับเนาะนี่ฮะเรียกหมูไก่โดย CP ช่องของเราเนาะ ช่อง สินค้า CP ของพวกเราครับ ลูกค้าก็ เข้ามาเรื่อยๆครับช่วงนี้ก็จะห่างๆเนาะ เข้าออกเข้าออกครับ ช่วงเปิดเทอมน่าจะขายดีกว่านี้ครับผมช่วงเปิดเทอมน่าจะมีลูกค้าเข้ามาเยอะกว่านี้ฮะ ลูกค้าของเราก็ขอบคุณลูกค้ามากๆครับใช้บริการเราทุกวันเนาะลูกค้าประจำเราเยอะครับ ต้องเอาใจลูกค้าหน่อยนะครับต้องพูดจาเพราะๆยิ้มแย้มแจ่มใสครับ ถ้าคิดว่าตัวเองหน้าบูดเอาแมสปิดปากทันทีครับอย่าทำหน้าบูดออกมาโดยที่ไม่มีแมสครับถ้าคิดว่าจะยิ้มก็เปิดแมสทันทีครับให้เขารู้ว่าเรายิ้มครับ หรือว่าจะอวดที่ดัดฟันก็ยิ้มบ่อยๆครับอย่างน้องวานี่อวดที่ดัดฟันเจ้าของยิ้มตลอดครับ เอา ช่องเราก็อาจจะมีสาระมั่งไม่มีสาระมั่งเนาะอยากให้ดูแล้วสนุกสนานเนาะ เพื่อความสนุกสนานครับนี่สนุกสนานเรื่องของการชม YouTube ของพวกเรา ก็พี่ดำพี่ดำ กด YouTube แล้วก็ติดตามช่องเราด้วยเลยก่อนที่จะจบเรื่องเขาน่ะ เนี่ยพวกเราก็บังคับลูกค้าให้ดู YouTube เราด้วยครับเนาะเผื่อได้บางคนทำไม่เป็นเราทำให้ครับเพื่อจะได้ติดตามช่องของเราว่าสินค้าวันนี้เราอะไรมามั่ง มีตัวไหนมาเนาะ เราจะได้เห็นพนักงานด้วยวันนี้คนไหนเข้ากะเนาะ คนสวยเข้ากะหรือเปล่าหรือว่าพี่ตุ้มขายก็ไม่อยากมาเนาะถ้าสาวๆขายก็อยากมาเนี่ย ขอบคุณลูกค้ามากๆครับนี้ทั้งเส้นทั้งถั่วงอกลูกชุงลูกชิ้นโอ้โห มาร้านเราจบครับอ่า ข้าวสารก็มีไข่ก็มีตะหลิวก็มีครับ จะอะไรจะขนาดนั้นครับขาดถ้วยขาดจานมาร้านคณินทรฟู้ดโดย CP สาขา สุรินทร์นี่ฮะ น้องๆก็ยิ้มตลอดเวลา จุดขายของเราก็ไม่มีอะไรเยอะฮะจุดขายสินค้าสวยบริการดีแคชเชียร์สวย นะฮะ บอกว่าแคชเชียร์สวยไอวาจะวิไอวาไอวิจะเข้าไปแทนนะฮะ คนพี่ไม่ยอมคนน้องว่าคนน้องสวยไม่ได้ต้องว่าเขาด้วย สวยทุกคนครับหน้าตาเหมือนกันเนาะถ้าบอกว่าขี้เหร่ก็ขี้เหร่ด้วยกันเลย นี่ฮะลูกค้าเอาทุกอย่างครับกับร้านเรา ขอบคุณมากๆครับที่เข้ามา จับจ่ายใช้สอยร้านคณินทรฟู้ดครับเนาะ พวกเราก็เป็นเปิดช่องใหม่ครับอยากจะพยายามให้ดีที่สุดครับทำแล้วก็นำเสนอเรื่องของสินค้าพวกเรา นี่ฮะ ลูกค้าคนเดียวรุมกันบริการดูฮะสุดยอดขนาดไหนครับสินค้าพวกเราแล้วก็ทีมงานบริการพวกเราเนาะ สุดยอดเหลือเหลือ นี่ฮะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับให้กำลังใจพวกเราครับทีมงานเสียสุรัตน์รถขุดอุ้ยโจ้ยเอาอีกแล้วเนาะช่องผิดอีกแล้วครับเมื่อกี้ข้ามช่องไปแล้วกับช่องคณินทรฟู้ดครับโดยหมูไก่หมูไก่โดย CP ฮะอะไรครับ
พี่เอาวันนี้ครึ่งโล
จ้านี่ฮะ หมูบดของเราถือว่าเป็นเบอร์หนึ่ง number one ของสุรินทร์ครับ คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ